Like this. It's just about this paper and going to get.
Yeah.
It's like a record of
Yeah, record.
I just want it on the
Yeah.
video.
เอออันนี้งั้นถ้าเรื่องรายละเอียดอื่นๆนี่เดี๋ยวให้โทรไปที่เบอร์
ใช่ครับ
ใช่ครับเรื่อง
พฤติการ
เกิดมันเกิดจากอะไร
เป็นยังไง
คือเรื่องราวมันเป็นยังไง อันนี้ต้องถามพนักงานสอบสวนครับผม เพราะพวกผมมาตามหมายอย่างเดียวครับผม
I'm not trying to be difficult. I just
มาจากส่วนกลางครับ
สวัสดีสื่อมวลชนนะครับ วันนี้นะครับก็เป็นอีกวันหนึ่งที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมือง มีผลการปฏิบัติงานของหน่วยต่างๆนำมาแถลงกับสื่อมวลชน เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์หน่วยรวมถึงเป็นการบอกกล่าวให้ประชาชนทราบว่า ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองนั้นเนี่ยได้ทำอะไรบ้างที่เกี่ยวกับเรื่องของการ สืบสวนปราบปรามแล้วก็กวาดล้างผู้ต้องหาที่กระทำความผิดในประเทศไทยนะครับ ก็เป็นไปตามนโยบายของท่านพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลนะครับ ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานนะครับ รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกำกับดูแลสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง และพลตำรวจเอกธนาชูวงศ์นะครับ ในฐานะหัวหน้าศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ให้สตม.เนี่ยเป็นหน่วยงานหลักที่ ทำการสืบสวนติดตามจับกุมผู้ต้องหาที่เข้ามาในประเทศไทย แล้วก็มีการมาจากต่างประเทศแล้วเข้ามากระทำความผิดไม่ว่าจะเป็นกลุ่มแก๊ง หรือไม่ว่าจะเข้ามาและลักษณะของบุคคลนะครับ รวมถึงมีการกระทำความผิดร่วมกันในหลาย ๆ ประเทศนะครับ ภายใต้การอำนวยการของท่านพลตำรวจโทอิทธิพลอิทธิสารรณชัยนะครับ ท่านผู้บัญชาการตรวจคนเข้าเมืองนะครับ และผมนะครับได้สั่งการไปยังหน่วยต่างๆ ก็จึงมีผลการปฏิบัติออกมา ในวันนี้นะครับ3คดีด้วยกันที่เป็นคดีที่น่าสนใจนะครับสำหรับคดีแรกก็เป็นคดีของกองบังคับการสืบสวนสอบสวนสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนะครับเป็นเรื่องของการ จับกุม เป็น คนอังกฤษนะครับที่ก่อเหตุพรากผู้เยาว์นะครับไปกระทำอนาจารนะครับเป็นหมายจับของไทยนะครับ คดีนี้ก็เป็นการดำเนินการของท่านพลตำรวจตรีประพันธ์ศักดิ์ประสานสุขนะครับท่านผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนะครับพันตำรวจเอกรัชโชติโชติคุณนะครับท่านรองผู้บังคับการ คดีต่อมาก็จะเป็นเรื่องคดีของกองบังคับการตรวจคนเข้าเมือง3นะครับโดยท่านพลตำรวจตรีณัฐกรประภายนนะฮะท่านผู้บังคับการตรวจคนเข้าเมือง3นะครับ แล้วก็ท่านพันตำรวจเอกคทาธรคำเที่ยงนะครับท่านรองผู้บังคับการตรวจคนเข้าเมือง3นะครับมีท่านพันตำรวจเอกเพลินอีกคนหนึ่งพอดีไปราชการต่างประเทศนะครับก็เป็นการดำเนินการตามนโยบายของสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองเรื่องการ ดูติดตามสืบสวนเรื่องการขนแรงงานนะครับอันนี้เป็นการขนแรงงานชาวบังคลาเทศที่ ผิดกฎหมายแล้วก็มีการจับกุมรวมถึงการขยายผลไปจับ ผู้ที่มีส่วนในการดูแล ช่วยเหลือซ่อนเร้นนะครับชื่อนายประยนต์นะครับ คดีที่3จะเป็นคดีของกองคนเข้าเมือง1นะครับเป็นคดีที่ท่านพลตำรวจตรีประสาทเหมประสิทธิ์นะครับท่านผู้บังคับการและท่านพันตำรวจเอกกีรติศักดิ์ก้องเกียรติศิรินะครับท่านรองผู้บังคับการที่ ดูแลกำกับดูแลครั้งนี้นะครับเป็นเรื่องของการ ปฏิบัติตามนโยบายของสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองเช่นกันนะครับเรื่องของการที่เข้าไปดูผู้กระทำความผิดโดยเรามุ่งไปที่ overstay ในการที่ ไป สืบสวนแล้วก็ลงไปดูเรื่องของการ overstay จนไปพบเป็นคนซีเรียนะครับอยู่เกิน6ปีรวมถึงได้จับอีกคนหนึ่งเป็นผู้หญิงนะครับ เข้าไปด้วยนะครับก็ทั้งสองคนมีความเชื่อมโยงกันในรายละเอียดเดี๋ยวเราจะพูดกันที่หน้าชั้นอีกครั้งนะครับก็ขออนุญาตเป็นคดีแรกก่อนคดีแรกของกองบังคับการสืบสวนสอบสวนนะครับขออนุญาตเชิญท่านพลตำรวจเอกรัชโชติโชติคุณนะครับตัวแทนของกองบังคับการสืบสวนสอบสวน เกริ่นในคดีแรกแล้วก็เชิญเจ้าหน้าที่ที่หน้าชั้นครับเชิญครับ
แล้วก็สื่อมวลชนที่รักทุกท่านนะครับ ในส่วนของกองบังคับการสืบสวนนะครับ ก็เป็นเคสของ การที่กองกับหนึ่งนะครับ ไปจับกุม อดีตครูสอนภาษานะครับ ชาวอังกฤษนะครับที่ เขตฉลองภูเก็ตนะครับ เป็นครูสอนภาษาอยู่ในจังหวัดภูเก็ตนะครับ แล้วก็มีพฤติการก็คือ ไปทำอนาจารกับเด็กนักเรียนนะครับ เอาเด็กนักเรียนไปที่บ้านหลังหนึ่งในเขตท้องที่สภ.ฉลองนะครับ แล้วก็ ทำการอนาจารเป็นจำนวน2ครั้งนะครับ พอพ่อแม่ผู้ปกครองทราบก็รอให้ลูกเรียนจบก่อนนะครับ ส่วนตัว ครูนั้นก็โดดถูก ทางโรงเรียนไล่ออกนะครับ แล้วก็ไป พักอยู่กับครอบครัวนะครับภรรยาชาวไทยที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ เมื่อหมายจับออกก็ทางผู้บังคับบัญชาก็ได้สั่งการให้ทางกองกำกับหนึ่งไปสืบสวนติดตามจับกุมนะครับ จนจับกุมได้ที่บ้านพักของภรรยาที่หนองหอยที่เมืองเชียงใหม่นะครับ แล้วก็เจ้าตัวก็รับสารภาพนะครับ รายละเอียดขอเชิญสารวัตรวิชัยหน้าชาร์จครับผม
พี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับสำหรับ การจับกุมนายไทเลอร์นะครับนามสมมติอายุ 38 ปีสัญชาติอังกฤษครั้งนี้นะครับ เราได้ตรวจสอบข้อมูลนะครับ หมายจับในระบบครามนะครับ ก็พบว่า ผู้ต้องหารายนี้นะครับ เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลจังหวัดภูเก็ตที่จ 21/2567 ลงวันที่ 12 มกราคม 2567 นะครับ ในความผิดฐานพรากผู้เยาว์อายุกว่า 15 ปี แต่ไม่เกิน 18 ปีนะครับไป จากบิดามารดาผู้ปกครองหรือผู้ดูแลนะครับ โดยปราศจากเหตุอันสมควรเพื่อการอนาจารนะครับ เรา ได้สืบสวนนะครับ โดยตรวจสอบข้อมูลในระบบเทคโนโลยีสารสนเทศของตม.เนี่ยก็พบว่า หลังจากที่ก่อคดีในปี 2557 2558 แล้วนะครับ ทางตัวผู้ต้องหาเนี่ยครับก็ได้ นะครับหลบหนีนะครับ ได้ไปอาศัยอยู่กับครอบครัวนะครับ ที่ตำบลหนองหอยอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ จึงนะครับได้จัดกำลังไปสืบสวนติดตามนะครับ ก็ต้องใช้วิธีการล่อลวงหลอกลวงให้ผู้ต้องหาได้ออกมาจากบ้านพอสมควรนะครับ ก็เหมือนกับว่าทางผู้ต้องหาก็เหมือนกับจะรู้ตัวว่ามีหมายจับนะครับ เราก็จับกุมได้นะครับ แล้วก็นำตัวส่งสภ.ฉลองนะครับดำเนินคดีตามกฎหมายครับ
พี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ทางกองกำกับการสืบของบกตม.3 ของเรานะครับ ก็ได้ร่วมกันกับตม.จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ แล้วก็สภ.ห้วยยางประจวบคีรีขันธ์นะครับ ได้จับกุมนายประยนต์นะครับ ซึ่งสืบเนื่องจากเมื่อวันที่ 8 มกราที่ผ่านมานะครับ ได้มีการจับกุมนาย สุรินทร์นะครับ ซึ่ง ผิดในข้อหาช่วยเหลือซ่อนเร้น หรือช่วยเหลือประการใดๆ แก่คนต่างด้าวนะครับ ซึ่งเป็นการขนคนบังกลาเทศ 30 คนในรถตู้ทึบนะครับ เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงเจ้าหน้าที่นะครับ ส่งไปยังประเทศที่ 3 นะครับ อันนี้ก็ เราได้ขยายผลนะครับ ร่วมกับสภ.ห้วยยางนะครับ จนกระทั่งศาลได้ออกหมายจับนะครับ นายประยนต์เนี่ยได้พักอาศัยอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะครับ ก็เดี๋ยวรายละเอียดของการดำเนินการต่างๆนะครับ ซึ่งนายประยนต์นี้เองนะครับ ก็ยังเคยกระทำความผิดใน เรื่องอื่นๆอีก เดี๋ยวรายละเอียดจะขอให้ทางหน้าชาร์ตอธิบายนะครับ ว่าเคสนี้นี่เป็นอย่างไร
มวลชนทุกท่านนะครับสำหรับเคสนี้นะครับ สืบตม.3ก็คือจับกุมขยายผลผู้สั่งการเครือข่ายขนชาวบังคลาเทศข้ามแดนโดยผิดกฎหมาย คือสืบเนื่องจากเมื่อวันที่ 8 มกราคม 2567 นะฮะทางสภ.ห้วยยางเนี่ยได้จับกุม นายสุรินทร์นะครับในข้อหาช่วยเหลือซ่อนเร้นให้บุคคลต่างด้าวที่เข้ามาเมืองในโดยผิดกฎหมายเพื่อให้พ้นการจับกุมนะครับพร้อมชาวบังคลาเทศอีก30 คน นะครับ พร้อมยึดรถกระบะดีแม็กสีขาวที่ติดตู้ทึบนะครับจับกุมจากนั้นครับจากข้อสั่งการของท่าน รองพัฒนาครับที่ให้ขยายผลเครือข่ายทุกเครือข่ายครับเครือข่ายขนคนก็เลยทางผู้การตม.3 จึงสั่งให้สืบตม.3 เนี่ยลงไปดูเคสนี้เพราะว่ามีชาวต่างด้าวเยอะครับ ก็เราจึงลงไปแล้วร่วมกับตำรวจพื้นที่นะครับขยายผลจนพนักงานสอบสวนเนี่ย สามารถขออนุมัติศาลจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ออกหมายจับนายประยนต์เนี่ยเป็น ชื่อสมมุตินะครับออกหมายจับได้แล้วเราดูตัวนายประยนต์อยู่แล้วเราก็เข้าไปรวบตัวนายประยนต์เลยที่ เขตมีนบุรีกรุงเทพมหานครนะครับเมื่อไปเนี่ยนายประยนต์ก็รับสารภาพครับว่าเกี่ยวข้องในคดีนี้โดยเป็นผู้สั่งการแล้วก็ได้รับค่าจ้างเนี่ยได้รับค่าจ้างรายหัวของชาวต่างด้าวเนี่ยคนละ 2,500 บาทนะครับแล้วก็เอามาแบ่งให้นายสุรินทร์เนี่ยนะฮะ นายสุรินทร์ 1,000 ก็จะตกเหลือที่ตัวเอง 1,500 นะครับส่วนรถคันขาวเนี่ยก็เป็นรถของญาติของนายประยนต์ที่ถูกจับตามหมาย นะครับและจากการตรวจสอบย้อนหลังไปเนี่ยครับนายประยนต์ก็รับว่าได้สมัยก่อนเนี่ยได้เปิดบริษัทรถขนส่งแล้วพอวิ่งธรรมดาเนี่ยมันกำไรมันน้อยก็เลยมาวิ่งของเทาๆก็จะได้กำไรมากขึ้นและยังมี เคยมีคดีเกี่ยวกับยาเสพติดที่ถูกจับมาก่อนครับเราจึงนำตัวส่งพนักงานสอบสวนสภ.ห้วยยางเพื่อดำเนินคดีต่อไปครับ
คดีต่อไปเป็นคดีของกองบังคับการตรวจคนเข้าเมืองหนึ่งนะครับในการรวบหนุ่มซีเรียแล้วก็ ชาวอียิปต์นะครับก็ขออนุญาตเชิญท่านพันตำรวจเอกเรืองติศักดิ์ครับเชิญในรายละเอียดครับแล้วก็เชิญเจ้าหน้าที่หน้าช้างครับเชิญครับ
ส่วนของตม.1มีการจับกุมนะฮะเป็นชาวต่างด้าวที่ มีประวัติค่อนข้างเยอะพอสมควรแล้วก็ ในการทำงาน ก็ได้รับการประสานงานในหลายๆภาคส่วนนะฮะ <coughs> ส่วนรายละเอียดขอเชิญที่หน้าชาร์ตเลยครับ
คนเข้าเมืองท่านผู้บังคับบัญชาและสวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพทุกท่านครับ ผมพันตำรวจโทธงชัยไพเราะสารวัตรกองกำกับการสืบสวนกองบังคับการตรวจคนเข้าเมืองหนึ่งสำหรับเคสนี้นะครับทางกองกำกับการสืบสวนกองบังคับการตรวจคนเข้าเมืองหนึ่งของเราได้รับข้อมูลนะครับจากสายลับ ว่าบริเวณซอยนานานะครับหรือซอยสุขุมวิท 4เนี่ย มักจะมีชาวต่างชาติซึ่งเป็นชาวอาหรับผิวขาว มาเตร็ดเตร่อยู่ในบริเวณดังกล่าวนะครับให้ไปตรวจสอบว่ามีการ overstay หรือเปล่าอยู่ในราชอาณาจักรโดยผิดกฎหมายหรือเปล่า และก็เป็นนโยบายของทางสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองเองนะครับในการเอ็กซเรย์พื้นที่ที่มีคนต่างชาวต่างด้าวที่เชื่อว่าอยู่ในราชอาณาจักรโดยการอนุญาตสิ้นสุดนะครับซึ่งคนกลุ่มนี้เราเชื่อว่า มีเหตุผลบางประการนะครับไม่ประการใดก็ประการหนึ่งที่ไม่สามารถไปขอยื่นคำร้องขออยู่ต่อในราชอาณาจักรได้นะครับเชื่อว่าน่าจะมีความผิด เมื่อเราไปถึงนะครับที่ซอย 4เราพบกับมิสซาบีนะครับนางซาบีนามสมมุตินะครับ กำลังยืนอยู่นะครับกำลังเข้าพักที่โรงแรมแห่งหนึ่งในซอย 4เราจึงได้เข้าไปขอตรวจสอบหนังสือเดินทางในเบื้องต้นนะครับ ชาวต่างชาติคนนี้นะครับมิสซาบีไม่สามารถที่จะแสดงหนังสือเดินทางให้กับเจ้าหน้าที่ตรวจสอบได้ แต่เมื่อเราดูในบริเวณรอบๆนะครับเราพบกล่องพัสดุกล่องหนึ่งนะครับมีชื่อชาวต่างชาติอยู่ ชื่อนางซาบีนะครับเราจึงนำมาตรวจสอบกับระบบสารสนเทศของสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง จึงพบว่ามิสซาบีนะครับอยู่ในราชอาณาจักรโดยการสิ้นสุดโดยการอนุญาตสิ้นสุดแล้ว 1,526 วัน 2 เดือนเศษนะครับ และที่น่าสนใจยิ่งไปกว่านั้นครับระหว่างเจ้าหน้าที่กำลังตรวจสอบมิสซาบีคนนี้ เจ้าหน้าที่อีกชุดหนึ่งซึ่งอยู่ด้านล่างโรงแรมนะครับก็สังเกตเห็น ชายต่างชาติคนหนึ่ง มาด้อมๆมองๆนะครับมีท่าทีพิรุธ เราจึงเรียกเข้ามาตรวจสอบคนนี้ก็เหมือนกันครับไม่พบหนังสือเดินทาง แต่จากการนำใบหน้าของเขานะครับมาพิสูจน์ทราบจากระบบตรวจสอบอัตลักษณ์ทางไบโอเมตริกของสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง ทำให้เราทราบว่านายคนนี้มีชื่อจริงว่านายอัดนันนะครับ และเป็นบุคคลที่อยู่ในราชอาณาจักรโดยการอนุญาตสิ้นสุดแล้วเช่นเดียวกันกว่า 2,451 วัน หรือคิดเป็นคร่าวๆประมาณ 6 ปี 8 เดือนนะครับ ยิ่งไปกว่านั้นครับในสารระบบของสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองเองนั้นเรามีการลงข้อมูลบุคคลต้องห้ามนะครับ หลายรายการด้วยกัน ยกตัวอย่างครับนายอัดนัน เคยถูกจับกุมโดยกรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับในคดีความผิดเกี่ยวกับการค้ามนุษย์หญิงโมร็อกโกเมื่อปี 2560 นะครับ และยังมีหมายจับคดีอุกฉกรรจ์หลายหมายนะครับไม่ว่าจะเป็นคดีชิงทรัพย์ในเวลากลางคืนคดีทำร้ายร่างกาย จะเห็นได้ว่าบุคคลเหล่านี้นะครับอยู่ในราชอาณาจักรโดยการอนุญาตสิ้นสุดและเป็นบุคคลที่ถือได้ว่าเป็นภัยสังคมนะครับ ชุดจับกุมจึงได้ทำการ ทำบันทึกจับกุมนะครับควบคุมตัวทั้งสองรายนะครับแจ้งข้อกล่าวหาในเบื้องต้นว่าเป็นบุคคลต่างด้าวอยู่ในราชอาณาจักรโดยการอนุญาตสิ้นสุดนะครับแล้วส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายครับ ซึ่งในระหว่าง การสืบสวนเชิงลึกเรายังทราบว่าสองคนนี้นะครับ ดูจากข้อมูลในโทรศัพท์แล้วนะครับมีความเชื่อมโยงกันมีการโทรหากันหลายครั้งนะครับซึ่งเราจะได้ขยายผลต่อไปว่า สองคนนี้เข้ามาทำอะไรในประเทศไทยและที่อยู่เกินมาหลายๆปีนี้เขาทำมาหากินอะไรผิดกฎหมายหรือไม่ครับขอบคุณครับ
ก็ทั้ง3คดีที่แถลงข่าวไปมีสื่อมวลชนท่านใดจะ สงสัยจะสอบถามในประเด็นใดหรือไม่เชิญครับ
เคสกรณีเนี่ยครับผู้ต้องหาที่จับได้สองคนเนี่ยเตรียมผลักดันออกนอกประเทศเลยไหมครับตอนนี้ ซาบีกับอานันต์นะครับอานันต์
สองคนนี้ถูกดำเนินคดีตอนนี้ดำเนินคดีเรียบร้อยครับตม.1ครับ เรียบร้อยตอนนี้กลับมาอยู่ที่ห้องกักยังครับ ห้องกัก ครับนั่นก็เตรียมผลักดันครับ
อืมแสดงว่ามีหมายจับในประเทศต้นทางด้วยอันนี้ก็ต้องเตรียมส่งตัวกลับให้ประเทศต้นทางด้วยใช่ไหมครับ
อันนี้ไม่เกี่ยวครับก็คือในส่วนของประเทศต้นทางเรายังไม่มีรายละเอียดแต่ว่าการดำเนินการที่เสร็จสิ้นในประเทศไทยแล้วเนี่ยตามกฎหมายก็ต้องถูกเอากลับเข้ามาอยู่ในระบบ เพื่อส่งกลับเพื่อผลักดันออกนอกประเทศก็อยู่ระหว่างรอที่จะผลักดันออกนอกประเทศไม่ได้เกี่ยวกับคดีที่ประเทศต้นทางครับ
ในคดีของ ชาวบังกลาเทศอะครับผม เขาก่อเหตุมาแล้วกี่ครั้งอะครับนายประยนต์นะครับผม
เชิญตม.3ครับ
เขายอมรับไหมครับ
ครับเขารับว่าน่าจะประมาณ2-3 ครั้ง ครับขั้นตอนในการส่งเนี่ยจะเป็น3ช่วง ช่วงแรกเนี่ยมาจากชายแดนถึงฉะเชิงเทรา ช่วง2เนี่ยฉะเชิงเทราถึงสุราษฎร์ ช่วง3เนี่ยสุราษฎร์ออกชายแดนมาเลเขาจะเปลี่ยนกะ3กะ ค่าตอบแทนแต่ละกะก็ไม่เท่ากัน กะนี่คือ 2,500 แต่เฉลี่ยแล้วเนี่ยคนขับรถก็ได้ 1,500 ถึง 1,000 บาท ค่าในการว่าจ้างมาเนี่ยหัวละ 10,000 ดอลลาร์ ค่าจ่ายในการที่เสียต่อคนนะอันนี้คือรายได้ที่เขาเสียที่เขาที่สอบถามมานะ โอเคนะ
หัวละ10,000 ดอลลาร์
ใช่ครับ
แต่ว่าประยนต์ได้แค่2,500
ใช่ใช่
แล้วก็แบ่งให้กับคนขับ
คนขับประมาณ1,000
ต่อกะใช่ไหมครับพี่
ต่อครั้งที่การขนคนมาต่อหัว
ต่อหัวไม่
ใช่
มีสามกะนี่ต่อกะหรือว่า
ต่อกะต่อกะ
ต่อกะก็คือ
ใช่กะหนึ่งเนี่ยอาจจะ2,000 กว่าบาทกะสอง2,500กะสามอาจจะ2,000 กว่าแต่ประยนต์เนี่ยเป็นคนสั่งการทั้งหมดเราก็จะขยายขึ้นไปอีกว่าประยนต์เนี่ยรับงานจากใครมา แต่บัญชีที่ใช้เนี่ยเป็นบัญชีม้า แต่บัญชีเด็ก กำลังตรวจสอบอยู่แล้วจะเอาคอนดิเทลมาดูด้วยว่าเขาเนี่ยไปถึงใครบ้าง ตัวไอโม่คือใครกำลังให้สืบเขาขยายต่อ
ประยนต์ดูแลทั้งสามกะเลยถูกไหมครับ
สามกะน่าจะสามกะนะครับ
แต่คนที่ถูกจับได้ที่ซัดทอดถึงประโยชน์นั่นแค่กะเดียว
กะเดียวครับเราจับที่กะสอง
กะสองกะสามยังจับไม่ได้
ไม่ก็เราจับก่อนไงมันเลยไม่ถึงกะสามเราเจอที่แปดริ้วไง
อ๋อแค่กะสอง
ครับ
กะหนึ่งเราก็ต้องหา
กลับที่ประจวบเนี่ยลงมาจากแปดริ้วเนี่ยแล้วกลับที่กะสองแล้วไปต่อที่มาเลไม่ได้ไปถึงใต้ไม่ได้ไปถึงสุราษฎร์ ยังไม่ถึงสุราษฎร์เราจับก่อน
แล้วกะหนึ่งหาจับได้ไหมครับ
ไม่ใช่ก็มาผันของเราเรากะสองแต่เขาจ้างสามช่วงในการว่าจ้าง มันจะไม่ผันกันเที่ยวเดียวไง ตั้งแต่ต้นทางถึงปลายทางเนี่ยต้องให้สามคนสามรอบในการขนส่ง
เรื่องที่มีวงร็อก B2 อะครับชาวรัสเซียครับที่มาเล่นในภูเก็ตครับเขา เข้ามาเล่นโดยที่ไม่มี work permit นะครับอันนี้ทางตมเราได้รับรายงานแล้วก็มีการดำเนินการอย่างไรบ้างแล้วครับเบื้องต้นครับ
ครับมันก็เป็นการดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ของตม.ภูเก็ตนะครับเนื่องจากว่ามี นักแสดงที่เขาไม่มี work permit แต่มาแสดงเดินทางเข้ามาในวีซ่าท่องเที่ยวแล้วก็มีการจับกุมไป7รายด้วยกันนะครับแล้วก็ ขณะนี้เนี่ยอยู่ระหว่างการถูกดำเนินคดีเรียบร้อยนะครับมีการเปรียบเทียบปรับไปแล้ว อยู่ระหว่างรอการส่งกลับ ตอนนี้มีส่งกลับไปแล้ว1รายครับ
เราดำเนินคดีในข้อหาอะไรครับ
ทำงานโดยไม่ได้รับอนุญาตครับ
เออ มีข่าวว่าทางการรัสเซียเนี่ยเขาขอตัวนี่ส่งกลับไทยแล้วได้รายงานตรงนี้ด้วยไหมครับ
คือในส่วนนี้ในเรื่องของการขอตัวส่งกลับเนี่ยเอกสารเนี่ยยังไม่ถึงเรานะครับยังไม่ทราบในส่วนนี้แต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยเขาไม่ประสงค์ที่จะกลับไปที่ประเทศต้นทางของเขามันจะเป็นเรื่องของการ ขอ ผลักดันออกไปในประเทศที่3แต่ว่าก็อยู่ในโปรเซสของการตรวจสอบว่าการผลักดันไปนะไปประเทศใดได้บ้างแล้วเขาปลายทางเนี่ยเขารับหรือไม่นะครับก็คงอยู่ในขั้นตอนนั้นครับ
ผู้ต้องหาบางคนมีสองสัญชาตินะครับเขามีสิทธิ์เลือกไหมครับว่าเขาจะกลับไปประเทศไหนได้บ้าง
ก็อย่างที่ รายงานไปแล้วนะครับก็อยู่ที่ประเทศ หนึ่งก็คือถ้าเขามีสัญชาติของเขาแล้วปลายทางเขายินดีจะกลับไปทางเราส่งได้แต่ถ้าในกรณีที่เขาไปประเทศที่3ก็คงจะต้อง รอให้ประเทศที่3เขายืนยันก่อนว่าเขาจะรับหรือไม่อย่างไรครับ
ร่างที่กระทรวงต่างประเทศเสนอเป็นร่างสนธิสัญญาผู้ไร้ข้ามแดนระหว่างไทยกับรัสเซียครับครม.อนุมัติแล้วแต่ว่าการลงนามระหว่างไทยกับรัสเซียเกิดหรือยังอันนี้ผมยังไม่แน่ใจครับ
เออเรื่องนี้เห็นมีทางมันมีเป็นเรื่องละเอียดอ่อนต่อความมั่นคงแล้วเห็นว่าตอนนี้ทางสนชก็เตรียมประชุมหารือตำรวจสตมจะได้เข้าประชุมเรื่องนี้ด้วยไหมครับ
ใช่ครับช่วงบ่ายจะมีการประชุมเรื่องนี้ครับ
ตำรวจเราเข้าด้วยไหมครับ
ใช่ครับ
เขาประชุมด้วย
ใช่ครับ มีอะไรเพิ่มเติมครับเชิญครับ ขอยืนยันนะครับว่าสตม.มีมาตรการในการกวดขันจับกุมผู้ต้องหาไม่ว่าจะเป็นไทยหรือต่างประเทศในการเดินทางเข้าออกนะครับทุกกรณี อีกส่วนหนึ่งก็คือประชาชนก็คือเป็นส่วนหนึ่งของการทำงานของตำรวจอยู่แล้วนะครับประชาชนก็คือตำรวจคนแรกนะครับถ้ามีรายละเอียดหรือมีอะไรที่เป็นพฤติการที่น่าสนใจก็ แจ้งเรามาที่เราได้นะครับเพื่อเป็นข้อมูลในการทำงานครับก็ขอขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านครับขอบคุณครับ